มันเป็นความเชื่อที่แพร่หลายว่าผักเป็นอาหารสุขภาพที่ดีที่สุด แต่จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่าผักบางชนิด อาจทำให้สุขภาพของคุณตกอยู่ในความเสี่ยง อย่างที่เรารู้กันดีว่าไม่ผักทุกชนิดที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพจริงๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อายุเกิน 50 ปีบางชนิด อาจส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น และกระตุ้นการอักเสบ โดยที่คุณไม่รู้ตัววันนี้เราจะเผย 10 ผักที่อาจจะทำให้คุณตกใจ เพราะมันอาจจะทำให้ร่างกายของคุณแย่กว่าที่คุณคิด หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อเราแก่ตัวลงร่างกายของเราจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยเฉพาะหลังจากอายุ 50 ปีระบบย่อยอาหาร ไต และแม้กระทั่งความไวต่ออินซูลิน จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อวิธีการย่อยอาหารของเราอาหารที่เราย่อยได้ง่ายในวัย 30 ปีอาจไม่เหมาะสมกับร่างกายในขณะที่เราอายุมากขึ้นอาหารบางประเภทที่เคยไม่เป็นปัญหาอาจทำให้เกิดความไม่สบายท้อง ท้องอืด หรือแม้แต่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังเมื่อเราอายุมากขึ้น นี่คือกรณีของผักบางชนิดที่ถึงแม้จะมีชื่อเสียง ในฐานะอาหารเพื่อสุขภาพแต่มันกลับอาจเป็นเรื่อง ยากต่อร่างกายของเราเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยทอง วันนี้ฉันอยากจะแชร์กับคุณรายชื่อของ 10 ผักที่คุณอาจต้องพิจารณาลดหรือหลีกเลี่ยง เพื่อปกป้องสุขภาพของคุณผักเหล่านี้อาจทำให้คุณตกใจ เพราะหลายๆ ชนิดเป็นผักที่พบได้ทั่วไป ในมื้ออาหารและมักถูกมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพอย่างไรก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราอาจไม่สามารถทนต่ออาหารเหล่านี้ได้เหมือนเดิมด้วย การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในอาหารของคุณคุณอาจช่วยปกป้องระบบย่อยอาหาร จัดการการอักเสบ และแม้แต่ป้องกันปัญหาสุขภาพระยะยาวได้ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงผักเหล่านี้ฉัน ขอใช้เวลาสักครู่ในการขอบคุณที่คุณมาที่นี่ หากคุณสนใจเรื่องสุขภาพและกำลังมองหาคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับวิธีการรักษาความแข็งแรง หลีกเลี่ยงการเจ็บป่วย และการแก่ตัวอย่างสง่างามคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดสมัครสมาชิก และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคำแนะนำที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ได้มาดูกันเลยว่า 10 ผักที่อาจทำให้คุณตกใจ และหลีกเลี่ยงมันจะช่วยปรับปรุงสุขภาพของคุณได้อย่างไร ในระยะยาว 1. ถั่วลันเตา ความอันตรายเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในที่ที่เห็นชัดเจน ถั่วลันเตามักได้รับการชื่นชมในเรื่องสีสันสดใส และสารอาหารที่สูง ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของจานอาหารหลากหลายชนิด เช่นสตู ซุป และสลัดถั่วลันเตามักถูกมองว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆ คนจึงถือว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นในอาหารของพวกเขาแต่มีไม่กี่คนที่ตระหนักว่าถั่วลันเตาอาจเป็นอันตราย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่งในความกังวลหลักเกี่ยวกับถั่วลันเตาคือค่า glycemic load ที่สูงไม่เหมือนกับผักที่มีแป้งต่ำเช่นผักโขมและคะน้าถั่วลันเตาจะถูกย่อยอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นน้ำตาล ในกระบวนการย่อยอาหารการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่ความไวต่ออินซูลินลดลงตามอายุการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดนี้อาจเป็นปัญหามากขึ้นนำไปสู่การหมดแรง ความอ่อนล้า และในระยะยาวอาจทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิด หรือทำให้โรคเบาหวานชนิดที่ 2 แย่ลง อันตรายยังไม่จบแค่นั้นถั่วลันเตายังมีสารพิวรีน purines ซึ่งเป็นสารที่แปรสภาพเป็นกรดยูริกในร่างกายเมื่อกรดยูริกมีระดับสูงเกินไปอาจทำให้เกิดโรคเกาต์ซึ่งเป็นโรคข้ออักเสบที่มีอาการปวดข้ออย่างรุนแรงโดยมักเริ่มต้นที่เท้าหรือข้อนิ้วเท้าแต่ผลกระทบไม่หยุดแค่โรคเกาต์การมีกรดยูริกสูงนานๆยังสามารถทำให้เกิดการสะสมของนิ่วในไตซึ่งจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นอกจากนี้ยังมีแป้งต้านทานและเลคตินซึ่งเป็นสารต่อต้านสารอาหารที่ย่อยยากสำหรับระบบย่อยอาหารทำให้เกิดอาการท้องอืดก๊าซมากเกินไปและอาการปวดท้องซึ่งเป็นปัญหาที่รุนแรงยิ่งขึ้นเมื่อเรามีอายุหากคุณเคยรู้สึกไม่สบายจากทานถั่วลันเตาอาจเป็นเพราะเหตุนี้ดังนั้นการทานถั่วลันเตาบ่อยๆอาจทำให้เกิดความไม่สะดวกทางระบบย่อยอาหารและส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว 2. หน่อไม้ฝรั่งตัวทำร้ายไตเงียบๆหน่อไม้ฝรั่งได้รับการยกย่องมายาวนานว่าเป็นผักที่อุดมไปด้วยสารอาหารมักจะถูกยกย่องในเรื่องของการมีไฟเบอร์สูงวิตามิน A C E และ K นอกจากนี้ยังแนะนำให้รับประทานเพื่อส่งเสริมสุขภาพหัวใจการควบคุมน้ำหนักและประโยชน์ในการชะลอวัยอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า 50 ปีผักที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบนี้อาจเป็นตัวการที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างเช่นการทำให้ปวดข้อแย่ลงการขาดน้ำและทำให้ไตทำงานหนักขึ้นปัญหาที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม หนึ่งในความกังวลหลักเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งคือปริมาณของสารพิวรีนซึ่งเป็นสารประกอบที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นกรดยูริกเมื่อระดับกรดยูริกสูงขึ้น มันสามารถสะสมในข้อทำให้เกิดอาการปวดที่อาจทำให้เป็นโรคเกาต์และอาการของโรคข้ออักเสบแย่ลง ถึงแม้ว่าผู้สูงอายุหลายคนจะคิดว่าปวดข้อเป็นเรื่องปกติของการแก่ตัวลงแต่พวกเขาอาจไม่รู้ว่าหน่อไม้ฝรั่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้การอักเสบเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวทำให้ข้อของพวกเขารู้สึกไม่สบาย นอกจากปริมาณพิวรีนแล้วหน่อไม้ฝรั่งยังมีผลขับปัสสาวะตามธรรมชาติซึ่งหมายความว่ามันทำให้การผลิตปัสสาวะเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าการขับสารพิษออกจากร่างกายจะดูเหมือนเป็นเรื่องดีแต่ก็อาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะไม่ไวต่อสัญญาณของการขาดน้ำเหมือนในวัยหนุ่มสาวซึ่งสามารถแอบซ่อนมาจากเราและแสดงออกในรูปของอาการเวียนศีรษะความสับสนหรืออาการข้อฝืดสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตอยู่แล้ว การมีผลขับปัสสาวะจากหน่อไม้ฝรั่งจะยิ่งทำให้การขาดน้ำรุนแรงขึ้นและทำให้ไตทำงานยากขึ้น หากคุณสังเกตว่ารู้สึกเหนื่อยล้าฝืดหรือขาดน้ำ หลังจากรับประทานหน่อไม้ฝรั่งอาจถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องทบทวนการใส่หน่อไม้ฝรั่ง ในเมนูอาหารของคุณใหม่ ถึงแม้หน่อไม้ฝรั่งจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีความเสี่ยงที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้ามการรับฟังร่างกายของคุณและปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารให้เหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพและความเป็นอายุที่ดีเมื่อคุณมีอายุที่มากขึ้น 3. ข้าวโพด ตัวทำลายระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่เคยเห็น ข้าวโพดเป็นผักที่ชื่นชอบ และรับประทานในหลากหลายรูปแบบ เช่นข้าวโพดต้มข้าวโพดคั่วที่มีในข้าวโพดแผ่น และแม้กระทั่งข้าวโพดพองมักจะเป็นอาหารหลักในหลายครัวเรือนมักจะถูกมองว่าเป็นอาหารที่ให้ความสะดวกสบายและหลากหลายแต่หลายคนไม่รู้ว่าข้าวโพดอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานในปริมาณมาก หนึ่งในข้อกังวลหลักเกี่ยวกับข้าวโพดคือความยากในการย่อยของร่างกายเปลือกนอกของข้าวโพดประกอบด้วยเซลลูโลสซึ่งเป็นใยอาหารที่ไม่ละลายในน้ำที่ระบบย่อยอาหารของเรามักจะย่อยได้ยากเรื่องนี้จะยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นและผู้สูงอายุอาจเริ่มประสบปัญหาท้องอืดถ่ายยากท้องอืด หรือท้องผูกสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารเช่นโรคลำไส้แปรปรวน IBS หรือโรคไส้ติ่งอักเสบการรับประทานข้าวโพดอาจทำให้อาการเหล่านี้รุนแรงขึ้นและยากต่อการจัดการ ข้อกังวลที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือดัชนีน้ำตาลในเลือดของข้าวโพดที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งหมายความว่าข้าวโพดสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งอาจเป็นอันตรายสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการดื้ออินซูลินโรคเบาหวานชนิด 2 หรือเบาหวานที่ยังไม่ถึงระดับที่เป็นโรค Pre-diabetes การเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดนี้อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายอารมณ์ไม่คงที่และอาจทำให้เกิดน้ำหนักเพิ่มขึ้นทำให้การดูแลสุขภาพโดยรวมยากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคเหล่านี้อยู่แล้วควรระมัดระวังอาหารที่อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สมดุล นอกจากนี้ข้าวโพดยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า-6 ซึ่งเมื่อบริโภคในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายซึ่งการอักเสบนี้อาจทำให้ปวดข้อรุนแรงขึ้นเพิ่มความถี่ของการกำเริบของโรคข้ออักเสบ และอาจนำไปสู่การเกิดโรคหัวใจสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจมีแนวโน้มที่จะเกิดการอักเสบมากขึ้น ผลกระทบเหล่านี้สามารถมีผลกระทบต่อสุขภาพได้มากขึ้น สุดท้ายข้าวโพดส่วนใหญ่ที่รับประทานในปัจจุบันคือข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรม GMO และได้รับการรักษาด้วยสารกำจัดวัชพืชเช่นไกลโฟเซตซึ่งสารเคมีเหล่านี้ อาจรบกวนจุลชีพ ในลำไส้ทำให้การย่อยอาหารไม่ดีและอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีระบบภูมิคุ้มกันที่บอบบางอยู่แล้ว การได้รับสารเคมีเหล่านี้เป็นระยะเวลานานอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังได้ หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่ชอบข้าวโพดอาจถึงเวลาแล้วที่คุณควรทบทวนว่าคุณจะใส่ข้าวโพดในอาหารของคุณมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าข้าวโพดจะอร่อยและเข้าถึงได้ง่ายแต่ความท้าทาย ในการย่อยการกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด และผลกระทบจากการอักเสบเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาเพื่อให้คุณทำการเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพในระยะยาวของคุณ 4. เห็ดแมกเนตดึงสารพิษที่ปลอมตัวเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เห็ดมักได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟเบอร์ และวิตามินที่สำคัญหลายคนในวัยชรานำเห็ดมารับประทานเพื่อใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติที่อาจช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน การทำงานของสมอง และแม้แต่การส่งเสริมชีวิตที่ยาวนานอย่างไรก็ตามมีอันตรายที่ซ่อนอยู่จากการรับประทานเห็ดที่ผู้สูงอายุควรตระหนักถึงเพื่อเลือกอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเอง หนึ่งในปัญหาที่น่ากังวลที่สุดเกี่ยวกับเห็ดคือความสามารถในการดูดซับสารพิษจากสิ่งแวดล้อมเห็ดทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่สามารถดูดซับสารพิษต่างๆ เช่นโลหะหนัก และมลพิษ รวมถึงตะกั่ว แคดเมียมและปรอทจากดิน หรือแหล่งน้ำที่มันเติบโตการสะสมของสารพิษเหล่านี้อาจเป็นอันตรายอย่างมาก ในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบการขับถ่ายสารพิษของพวกเขามักจะมีประสิทธิภาพน้อยลงตามอายุการสะสมของสารพิษเหล่านี้ในร่างกายสามารถทำให้เกิดปัญหาการทำงานของไต ความเสียหายของระบบประสาท ความเครียดที่ตับและแม้แต่การลดลงของสมอง ซึ่งอาจเป็นปัญหาที่อันตรายต่อผู้สูงอายุ แม้แต่เห็ดที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ก็ไม่ได้ปลอดภัย จากการปนเปื้อนปัญหาหนึ่งที่มักไม่เป็นที่รู้จักคือการมีสารที่เรียกว่าอะการิโทน ซึ่งพบในเห็ดบางชนิด เมื่อรับประทานในปริมาณมาก หรือในรูปแบบดิบสารอะการิโทนอาจมีความเสี่ยงในการทำให้เกิดมะเร็งนอกจากนี้เห็ดยังมีสารไคติน ซึ่งเป็นสารไฟเบอร์ที่ย่อยยากโดยร่างกาย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อาจมีระบบย่อยอาหารอ่อนแอลงการย่อยยากนี้อาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องเช่นแก๊ส ท้องอืด และปวดท้องทำให้การรับประทานเห็ดเป็นเรื่องยากสำหรับผู้สูงอายุบางคน เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับเห็ด ควรรับประทานเห็ดที่ปรุงสุกเต็มที่ เนื่องจากช่วยสลายสารพิษบางชนิด และทำให้ย่อยง่ายขึ้นนอกจากนี้การเลือกเห็ดจากแหล่งอินทรีย์จะช่วยลดการสัมผัสกับสารเคมีและโลหะหนัก ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องการปนเปื้อนด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนี้ผู้สูงอายุยังสามารถเพลิดเพลินกับคุณประโยชน์ของเห็ดได้ในขณะที่ลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น 5. กะหล่ำปลี ตัวรบกวนไทรอยด์ที่ไม่คาดคิด กะหล่ำปลีมักถูกมองว่าเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระ และสารพฤกษเคมีหลายชนิด ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพระบบย่อยอาหาร การทำงานขององค์ระบบภูมิคุ้มกัน และการควบคุมน้ำหนักมักได้รับการแนะนำเป็นส่วนหนึ่ง ของการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เนื่องจากประโยชน์มากมาย แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหากับต่อมไทรอยด์กะหล่ำปลีอาจไม่ดีต่อสุขภาพมากเท่าที่คิดมันสามารถรบกวนสุขภาพของต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะเมื่อรับประทานในปริมาณมาก หรือในรูปแบบดิบ กะหล่ำปลีรวมถึงผักตระกูลกล่ำอื่นๆ เช่นบรอกโคลีและคะน้ามีสารที่เรียกว่าไอโซไทโอไซยาเนตซึ่งอาจลดความสามารถของร่างกายในการดูดซึม และใช้ไอโอดีน ซึ่งเป็นสารที่สำคัญสำหรับการทำงานของต่อมไทรอยด์สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะไทรอยด์ทำงานช้าหรือการทำงานของไทรอยด์ที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อเราแก่ตัวลงการรับประทานกะหล่ำปลีในปริมาณมากหรือในรูปแบบดิบอาจทำให้ปัญหานี้แย่ลง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการที่ไม่สบายเช่นความเหนื่อยล้า การเพิ่มน้ำหนักโดยไม่สามารถอธิบายได้และความคลุมเครือทางจิตใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ สามารถส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่โดยรวม นอกจากผลกระทบต่อไทรอยด์แล้วกะหล่ำปลียังมีน้ำตาลที่ซับซ้อนที่เรียกว่าราฟิโนสซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยยากโดยร่างกายมนุษย์เมื่อมันถึงลำไส้ใหญ่ มันจะเกิดการหมักตัวทำให้เกิดแก๊ส ท้องอืดและปวดท้องสำหรับผู้สูงอายุที่มีการย่อยอาหารช้าหรือมีปัญหาในการย่อยอาหารกะหล่ำปลีอาจทำให้ปัญหานี้แย่ลงทำให้ยากที่จะเพลิดเพลินกับมื้ออาหาร โดยไม่รู้สึกไม่สบาย เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ควรพิจารณาการรับประทานกะหล่ำปลีในรูปแบบหมัก เช่นซาวเคราหรือคิมจิการหมัก ช่วยลดปริมาณไอโซไทโอไซยาเนตทำให้กะหล่ำปลีปลอดภัยสำหรับผู้ที่กังวลเกี่ยวกับสุขภาพของไทรอยด์นอกจากนี้การปรุงกะหล่ำปลีให้สุกเต็มที่ยังช่วยทำลายราฟิโนสทำให้ย่อยง่ายขึ้น และลดโอกาสที่ท้องอืดและแก๊ส ด้วยการปรับเปลี่ยนเหล่านี้ผู้สูงอายุสามารถเพลิดเพลินกับคุณประโยชน์ทางโภชนาการของกะหล่ำปลีได้ ในขณะที่ลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากไทรอยด์และระบบย่อยอาหาร วันนี้เราได้ครอบคลุมข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับผักที่บริโภคกันบ่อย และความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้สูงอายุจากปัญหาการย่อยอาหารที่เกิดจากข้าวโพดและกะหล่ำปลีไปจนถึงผลกระทบของเห็ดและหน่อไม้ฝรั่งต่อไต และข้อต่อของเราก็เป็นที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เรากินสามารถมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราเมื่อเราแก่ตัวลง ตอนนี้เราขอรับฟังจากคุณบ้างว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้าง และคุณจะเริ่มนำไปใช้ในชีวิตของคุณวันนี้ บางทีคุณอาจจะทบทวน ปริมาณการทานหน่อไม้ฝรั่ง หรืออาจจะใส่ใจกับประเภทของเห็ดที่คุณบริโภคมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรฝากความคิดเห็นของคุณไว้ข้างล่างนี้และบอกเราหน่อย หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์แบ่งปันให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราสำหรับเนื้อหาที่มีประโยชน์เพิ่มเติมขอบคุณที่รับชม และดูแลสุขภาพของคุณ